ครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อเด่นพามาเบิ่งสวน ส้มสวนตอนที่สองเนาะพี่น้องเนาะ แดดก็แห้งขนาดนี้พี่น้อง โอ้กระป๋อมพี่น้อง กระป๋อมบ่พี่น้อง มันจับอยู่ กระป๋อม มาจับ ตัวนั้น ชมพู่ ครับ พาพี่น้องชมสวนก่อน หุ่งพ่อเด่นปลูกไว้เนาะ อันนี้อันนี้ข่าที่พี่น้อง ปลูกข่าไว้ เสี่ยงปกอยู่แม่นเบิด คุณแม่เพิ่นกำลัง เฮ็ดนั่นอันนี้อยู่เพิ่นเอาฝุ่นใส่ผัก พ่อเด่นเลยสิพาพี่น้องชมสวน ต้นบักหุ่งก็ใหญ่ไว้อะพี่น้อง ปลูกข้าวเดียวนึงได้ใหญ่แล้ว สิได้กินหมากไว้ดอกติ พี่น้องปลูกข้าวเดียวก็ใหญ่ เงาใหญ่มุกพี่น้อง ครับนี่กล้วยหอม พันธุ์กล้วยหอมนี่พ่อเด่นเอามาจากอุดร เพิ่นว่ากล้วยหอมมันสั่นพ่อเด่นได้เอามาปลูกลองเบิ่ง พ่อตาอ้วน ยายเพ็ญพอพ่อเด่น ผู้เฒ่าอยู่อุดรแล้วเพิ่นก้นให้ นี่ข่าพี่น้องข่าพ่อเด่นได้เอามาปลูกมาซ้ำลองเบิ่ง พ่อเด่นปลูกข่าไว้ แดดร้อนขนาดนั้นพี่น้อง ป่าพ่อเด่นคุณแม่เพิ่นก็หดผักอยู่พุ่นละ พาพี่น้องชมสวนนะพี่น้อง <coughs> ครับต้นมะพร้าวพ่อเด่นก็ได้ อันนี้ต้น ไผ่ ตรงเริ่มแรงนะพี่น้อง อันนี้หน่อไม้ ขึ้นหน่อใหญ่ขนาดได้พี่น้องเนาะ ขึ้นแล้วแตกแล้วถึกน้ำพี่น้อง ถึกน้ำเพิ่นเลยอันนั้น เพิ่นได้เอาน้ำหด ครับอันนี้ก็แท่งหน่อขึ้นมากัน ครับ พุ่นละคุณแม่เพิ่นก็อยู่พุ่นละ เพิ่นกำลังเฮ็ดเรื่องส่วนตัวเพิ่นอยู่ พ่อเด่นเลยสิพาชม สวนพ่อเด่นแดดออกมาแล้วแม่พี่น้องร้อนขนาดเลย ครับพ่อเด่นก็ปลูกต้นมะพร้าว ต้น หุ่งแล้วไว้พี่น้องดินไหม น้ำบ่ทันมีดอกพี่น้องนี่ ต้นมะพร้าวพ่อเด่นเอามาปลูกไว้หลายต้นอยู่ปลูกที่กันคัก <laughs> พ่อเด่นบ่มีพื้นที่เนาะ พื้นที่บ่พอ ให้หน้านี่พ่อเด่นก็ว่าสิเอารถมาไถ รถมาไถพ่อเด่นที่บ้านเขาแล้วพ่อเด่นก็สิ เลี้ยงปลาน้ำน้ำมาพ่อเด่นก็สิเลี้ยงปลาพ่อเด่นสิให้เพิ่นดันเป็นคันแท้ขึ้นไปให้ ครับ ข้าวพาพี่น้องส้มสวนเด้อ นั่นพ่อเด่นก็สิเฮ็ดคันแท้ คันไปนี้ให้เพิ่นดัน ดันดินมานี่พ่อเด่นก็สิหว่านข้าว บ่ได้ว่ากะว่ากินข้าวดอกพี่น้องพ่อเด่นสิเลี้ยงกบเลี้ยงปลาต่อไป พ่อเด่นมีทุนมีฮ้อนก่อน ก็สิ <coughs> ก็สิล้อมผาล้อมหัวหมดละพี่น้องเพราะว่านะให้หน้าให้นี่แหละครับ ของน้องลูกสาวเพิ่นให้หน้าให้นี่แหละ ถ้าฟังผลบ่แม่น ฟังผลมันเป็นของ คนอื่น พ่อเด่นปลูกบักม่วงไว้ ก็ถือว่าหากเดินนะพี่น้องคันแตกยอดแบบนี้คือหากเดิน ครับ พ่อเด่นก็ต้นไผ่ต้นหยังมาปลูกไว้เนาะน้ำขัง ที่ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องบ่หลายดอกพอได้เฮ็ดกิน ที่บ่หลาย ประมาณสองงานสามงานนี่แหละจังนี้ ครับพ่อเด่นเมื่อคนใหม่ออกนี่กับน้องอีคิวเนาะ ก็บ่ทันแล้วดอกพี่น้องอันใหญ่สิมันออกบ่ได้พ่อเด่นก็สิไฟถุมไฟจุด ครับแดนก็ฮอดหันแล้วครับนะ พ่อเด่นพาเลาะมาเลาะเบิ่งสวนเด้อพี่น้องเด้อ เลาะเบิ่งสวนพ่อเด่นซื่อดอก พ่อเด่นก็รดน้ำมื้อเช้านี่เนาะดินก็แห้งไว แดดไว้พี่น้องแดดร้อนนี่แหละ สานั่นก็สาพะวันของแม่ของน้องหญิง นั่นน่ะพี่น้องเฮียน้องหญิง โอ้ไข่มดแดงมันห้างมดแดงครับพี่น้อง นั่นนั่นก็พอได้กินได้อยากพี่น้องน้ำขังหัวขังสวนน้อยละ เป็นของน้องหญิงฟังนั่นคือเขาได้ล้อมหัวไว้นี่ละ ฟังนั่นเป็นของน้องหญิง แม่จันลาเพิ่นกำลังเอิ้นกันอยู่เพิ่นว่าสิไปเบิ่งป่าว่าซั่น พ่อเด่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งป่านำเพิ่น เด้อพี่น้องเด้อชมคลิปต่อไป ป่าเพิ่นก็แล่นใหญ่ๆดอก พ่อเด่นปล่อยพันธุ์กว่าตัวนั่นล่ะพี่น้อง พาพี่น้องชมสวนซื่อ หญ้าอยู่พ่อเด่นก็ทันได้เฮ็ดดอกทันได้ว่าง บ่เป็นหยังดอกเกิดรถ พ่อเด่นก็สิตัดเอา พ่อเด่นก็ เสียเคียงตัดหญ้าตัดเอาพ่อเด่นบ่อยากเสีย เพราะว่าน้ำมันบ่อยู่ ทางนั้นปลูกกันแล้ว ลุกๆว่าซั่น ครับต้นกล้วยก็งามอยู่พี่น้องเนาะ ดินมันงามอยู่มันถ้ามันถึงน้ำอยู่ตลอด พี่น้อง เขียว
ที่ได้เอาไล่ใส่แล้วมันเบิดทุกต้นเลย
เขียวกินหยัง
ใส่ใหม่
ใส่หยังก็แม่
ใส่ตุ้นก็ไปเอาใหม่
เออ
ไล่ใส่จนเบิดทุกแถวนี่
เออ
ใส่อีก
สองถุงหมดละ
เออแม่ไล่ใส่แต่พุ่นแล้วขึ้นมา
โอ้ สองถุงคุณแม่ใส่หมดเลยแป๊บเดียว
แล้วก็ลงพุ่นเลย
เออ
ใส่พวกตะไคร้พวกนั้น
เออ
จะเอามาใส่อีกมันบ่พอ
ครับ เดี๋ยวฝุ่นมาใส่อีกแล้วเพิ่นไล่ใส่น้ำตะไคร่น้ำนี่แหละพี่น้อง
ไล่ใส่ใหม่นะ
เออเพิ่นไล่ใส่ไม้เป็นรอบสองรอบสองรอบสามแล้ว ก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่หลายดอกเพราะว่าที่บ่หลายอยู่นี่ก็พอรักพอดูแลดีๆเนาะแม่เนาะ
เออ
คันหลายๆเฮาก็ดูแลยาก
เก็บเอาอันบิงกระพุไปใส่รถไป รถสามล้อเด้อ
เฮียว เก็บวิ่ง
อันนั้นผู้ฮะลูก
เก็บวิ่ง
วิ่งหันอยู่สามล้อแล้วล่ะบิง
เออกระโค
เอาอีกอันอันนึง
บักลาใส่หมวกน้ำเด้อหมวกใส่หมวกน้ำเด้อ มันฮ้อนเด้อมื้อนี้เด้อ หมวกลูกก็ใส่ เขียว หมวกลูกเด้ ใส่หมวกน้ำเด้อมันฮ้อนมื้อนี้เด้อ ได้ยินว่า บ่สนใจแล้วไปแล้ว <laughs> ใส่หมวกน้ำมัน มันฮ้อน เดี๋ยวพอได้สิไปดับน้ำไว้ก่อนนะพี่น้องโอ้ยคนอยู่ดอกทั้งมันฮ้อนแดดย่านเคียงเพิ่นนั้น ประเด็นก่อนนั้นปกไว้อยู่ดอกว่า ท่านเฮ็ดหลังคาอิหยังกับท่านเฮ็ดแต่พี่น้อง ยากกันสิไป เฮ็ดแต่สวนซั่นก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งสินะ เพิ่นก็ได้แบ่งเวลา เฮ็ดแต่ช่วงน้ำมื้อแลงช่วงเฮา เวลาว่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้พ่อเด่นก็สิจบซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจะพ้อกับพ่อเด่นใหม่ พ่อเด่นก็สิหาถ่ายทำมาเรื่อยๆคันเพิ่นบ่ว่างก็สิพ่อเด่นก็สิถ่ายหัวถ่ายสวนจังซี่ล่ะมาให้เบิ่ง คันเพิ่นว่างเพิ่นหยังก็ ไปถ่ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาบ่นั่น รถไถเพิ่นก็มาเฮ็ดฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นมาซื้อที่ฝั่งนั้นเพิ่นสิมีคนออกมาปลูกเรือนอีกแล้วพี่น้องถ้าสายนั้น เพิ่นสิบ่ออกปลูกเรือนปลูกหยังพ่อเด่นก็สิมีหมู่คุณแม่จันดาก็สิมีหมู่เพราะว่าตอนนี้มันมีอยู่ บ้านสามสี่หลังนึงอยู่นี่
เด้
ฮะ
เราหาเนี่ย
ใช่
เด้
เอา นิ้วมาใส่วะ
เนี่ยพี่
เอาครับคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่เนาะพี่น้องคลิปหน้าจะพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับอีคิวบ๊ายบาย
เนี่ยพี่
เออบ๊ายบายก่อนเร็ว ครับผมสวัสดีครับ